สวัสดีค่ะ พบกับเคล็ดลับดีๆจากโรงน้ำชาอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะ มาเบลนชานะคะ วันนี้เราเลือกชาแดงซึ่งเป็นชาแดงอูหลง ชาแดงเราก็ทราบกันดีนะคะว่าคุณสมบัติเด่นเลยก็คือสามารถลด น้ำตาลแล้วก็ลดไขมันในเลือดได้ค่ะ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ย เป็นเมืองที่อากาศร้อน เพราะฉะนั้นเราบางเวลาเราก็อยากจะกินอะไรที่แบบ มันเย็นๆนิดนึง แต่ว่า เราจะต้องหลีกเลี่ยงการ ดื่มน้ำตาลที่เป็นน้ำตาลทรายขาวหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะ ดื่ม ชาเบลนกับผลไม้ที่มีรสหวานอมเปรี้ยวได้อย่างเช่นเสาวรสนะคะ เนี่ยค่ะ เราเตรียมน้ำเสาวรส เอาไว้ แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ชงชาแดงค่ะ สัดส่วนเท่าไหร่อยู่ที่ความชอบเลยนะคะ อยู่ที่ความชอบของเราเลย วันนี้เราทำสูตร ห้าสิบห้าสิบ เลยค่ะ ก็คือน้ำชา ห้าสิบ แล้วก็ น้ำเสาวรส ห้าสิบ เราจะดื่มร้อนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะดื่มเย็นก็เอาไปแช่ตู้เย็นลดอุณหภูมิให้เย็นนิดนึงก็ชื่นใจไปอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ว่าการดื่มร้อนเนี่ย จะช่วยจับไขมันได้ดีกว่านะคะ แช่ไว้สักสองนาทีแล้วก็กดลง โอเค น้ำชาน่าจะขาดไปนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมอีกนิดนึง แช่ไว้ก่อน แล้วก็กดลงค่ะ น้ำชาได้เรียบร้อยแล้ว เติมเลยค่ะ คนให้เข้ากัน เรียบร้อยค่ะ เพียงเท่านี้ ได้แล้วค่ะ ชาแดงเสาวรส น้ำชาเพื่อสุขภาพ การเบลนง่ายๆ จะเบลนเป็นเมนูที่ร้านหรือว่าที่บ้านก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ เรามาซดดังๆหน่อย อืม หอมมากค่ะ ถ้าสูตรเนี้ยห้าสิบห้าสิบกลิ่นเสาวรสจะนำกลิ่นชานะคะ แต่ อร่อยมาก ซีดเลย เปรี้ยวอมหวาน แล้วก็หอมชาที่กระพุ้งแก้มนะคะ เพื่อนๆไปลองนะคะ เด็ด ต้องลองห้ามพลาดนะคะ ว่างๆเพื่อนๆลองทำดูนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพ ดื่มชา ดื่มได้หลากหลายอยู่ที่เรา รู้จัก ประยุกต์นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเคล็ดลับดีๆ แล้วก็คลิปดีๆ ฝากเพื่อนๆบ่อยๆนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย พบกันคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ